พบกับบูธธกสนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ที่งานมหกรรมทางการเงินกรุงเทพครั้งที่ 23 Money Expo 2023 Bangkok นะครับ วันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 2566 ที่อาคาร Challenger 2-3 Impact เมืองทองธานีนะครับ พบกับแคมเปญมากมายนะครับในบูธของธนาคารธกสได้เลย โดยเฉพาะแคมเปญแบบจัดเต็มนะครับกับแคมเปญ Exclusive 58 นะครับ พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ฝากเงินภายในงาน Money Expo 2023 นะครับ รับผลตอบแทนสูงสุดนะครับ 15.8% ต่อปีนะครับ เป็นผลตอบแทนดอกเบี้ย ซึ่งเป็นแบบ step up นะครับ ก็คืออันนี้คือสูงสุดนะ แต่มันจะมี step up ที่เป็นวันๆไปนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3.5% ต่อปี ซึ่งต่อให้เฉลี่ย 3.5 ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับณตอนนี้ โดยอัตราผลตอบแทนนะครับที่ว่าวันที่ 1 ถึง 104 วัน วันที่ 1 ถึงวันที่ 104 นะครับ ได้รับผลตอบแทน 1.58% วันที่ 105 ถึง 142 รับผลตอบแทน 3.58% วันที่ 143 ถึง 158 รับผลตอบแทนสูงสุดถึง 15.8% นะครับ เป็นแบบขั้นบันได step up นะครับ โดยเปิดนะครับให้สิทธิ์นะครับ 100 สิทธิ์ต่อ 1 วันต่อ 1 ต่อคนนะครับ ต่อคน 1 สิทธิ์ต่อหลอดงานเท่านั้น เพราะฉะนั้นมาก่อนได้ก่อนนะครับ ช้าอดนะ แล้วก็พิเศษสุดรับ A Rewards นะครับ 1,000 คะแนนนะจำกัด 100 สิทธิ์ต่อวันนะครับ โดยวันและเวลาที่รับสิทธิ์แคมเปญ Exclusive 58 นะครับ วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 เปิดรับสิทธิ์เที่ยงนะครับ 12 นาฬิกาที่หน้าบูธธกส วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 เปิดรับสิทธิ์ 9 นาฬิกาครึ่ง 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ 3 วันนี้ 12 13 14 เปิดรับสิทธิ์นะครับ 9 นาฬิกา 30 นาทีที่หน้านะครับจูปิเตอร์ 6-7 นะครับ สามารถสแกนรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พิเศษสุดนะฝากแสนแถมพัน สมัครใช้บริการ A Money Plus นะครับ ฝากเงินนะ A ไม่ใช่ A Money Plus โทษที A Mobile Plus ฝากเงินเพิ่มบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ A Saving ขั้นต่ำ 100,000 บาท คงเหลือยอดเงินฝาก 58 วัน รับนะครับคะแนน A Rewards นะครับ 1,000 คะแนนนะครับ รับไปเลย บริการด้านเงินฝากก็มีนะ ไม่ว่าจะเป็นสลากดิจิทัลธกส.
ที่เปิดขายหน่วยละ 50 บาท ลุ้นรางวัลสูงสุด 5 ล้านบาทได้ลุ้นทันที 24 งวด เงินฝากประจำ 24 เดือน ปลอดภาษีนะครับ เงินฝาก A-Saving ออมเงินในรูปแบบดิจิทัลก็มี บริการสินเชื่อก็มีนะครับ สินเชื่อสีเขียว Green Credit นะครับ สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุน สินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพ สินเชื่อเสริมแกร่ง SME เกษตร หรือบริการด้านอื่นๆนะครับ eKYC นะครับ A Rewards นะครับ A Mobile Plus นะครับ บัตร ATM Debit นะครับ SMS Alert BAAC Connect นะครับ บริการด้านอื่นก็มีนะ ไปสอบถามได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งพบกับบูธธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรนะครับ ได้ที่มหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 23 Money Expo 2023 Bangkok วันที่ 11 12 13 14 พฤษภาคม 2566 อาคาร Challenger 2-3 Impact เมืองทองธานีนะครับ อย่าลืมนะ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย 1 เลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับการที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมทเครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและ3เรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ 1. เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปดูดเงินต่างๆนะครับ 1. แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับ 2. แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกิน 72 ชั่วโมง